ตอนนี้เราอยู่ที่ทรัพย์เจริญศิริกิจฟาร์มจ้ะ เจ้าหมูขาวจ้ะพี่น้อง อายุก็อยู่ประมาณ5 ปีจ้ะ ปี 3 เดือนสูงประมาณเท่าใดแล้วจ้ะ
น่าจะประมาณ140ละมั้งครับ เปิดให้85,000ครับ
85,000จ้ะพี่น้อง
ครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนนะจ้ะมื้อนี้นุ้ยพาพี่น้องมาเบิงฟาร์ม อีกฟาร์มนักพัฒนาอีกผู้หนึ่งที่เพิ่นพัฒนามาโดนแล้ว แล้วมื้อนี้ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปจบเฮามีของดีมาแบ่งปันพี่น้องจ้ะพี่น้อง ถือว่าเป็นของขวัญให้กับ FC ทุกคนเนาะจ้ะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ทรัพย์เจริญศิริกิจฟาร์มจ้ะ อยู่พิกัดหม่องใดจ้ะเสี่ยธนา
พิกัดก็คือบ้านโคกกลางนะครับ
จ้ะ
ตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับ
จ้ะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อเบอร์ใดจ้ะ
092-8503021 ครับ
จ้ะ ตอนนี้เฮาอยู่กับป๋ากล้วยหนองบัวลำภูที่อิหยังก็นี่เคยได้ยินเพิ่นว่า
อมตะนะครับ
ไอ้พ่อพันธุ์ที่
อมตะตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ
ส่งลูกได้แกรนด์แชมป์หลายที่สุดแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องของแท้เลยว่า พ่อพันธุ์ที่ส่งลูกได้แกรนด์แชมป์หลายที่สุด หลักๆจะมีตัวใดแน่ก็จ้ะ โชคมงคล
โชคมงคลนะครับ ทองใบ
ทองใบ
มณีแดง
มณีแดง
นะครับ
ทอฝัน
ทอฝันนะครับ
แล้วก็อีกหลายๆตัวจ้ะพี่น้อง
แล้วก็ หมูขาวนะครับ
หมูขาวพร้อม
ครับ
ถือว่าเป็นควายพ่อพันธุ์เป็นต้นน้ำของควายงามหลายๆตัวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าควายตัวนี้อายุเท่าใดแล้วจ้ะ
12 ปีแล้วครับ
โอ้12 ปี แต่ว่าเนื้อหนังการลำโตเลาก็ยังคือควายหนุ่มตัวหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง อลังการคัก ถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์เลานี่ พ่อแม่เลาเป็นจั่งใดจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกพ่อลุงนะครับ เป็นควายเราเก่าสว่างอารมณ์นะครับ
จ้ะ
อุทัยธานีแล้วก็แม่เพิ่นก็คือเป็นแม่งามนะครับ
จ้ะ
ซึ่งเกิดเป็นเราอุทัยร้อยนะครับ ป๋ากล้วยได้เชื้อสายมาจากอุทัยธานีนะครับ
เป็นควายอุทัยร้อยเลย
แม่นครับ
เดี๋ยวเสี่ยชนะหมุนให้เบิ่งลำโตเลาจักหน่อยนะจ้ะ มื้อนี้ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปจนจบจ้ะพี่น้อง เขาจะมีพันธุกรรมของป๋ากล้วยที่จะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องในราคาหลักหมื่นจ้ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งให้จบจ้ะ ผู้ใดหาควายไปคุ้มฝูงพลาดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง เป็นของแท้นะคะ ของแท้เกิดจากการผสมจริงพร้อม
นะครับ
นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งลูกชายป๋ากล้วยตัวแรกเลยจ้ะ เจ้าหมูขาวจ้ะพี่น้อง อายุก็อยู่ประมาณ 5 ปีจ้ะ ความสูง 170 แตะๆ 170 จ้ะพี่น้อง คือถอดแบบเนื้อหนังของพ่อมาเลย แต่จะสูงกว่าพ่อแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลาวเพิ่ง 5 ปี ตัวนี้ก็มีพันธุกรรมการส่งลูกให้เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง ส่งลูกเป็นควายเจนใหม่เลย ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งตัวจริงกะขี่รถมาที่หนองบัวลำภูได้เลยจ้ะพี่น้อง ตามสัญญา เฮาจะพาพี่น้องมา ผู้ใดที่หาพ่อพันธุ์คุ้มฝูง พลาดบ่ได้จ้ะพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกกันเลยจ้ะ ตัวนี้ชื่อว่าจั่งใดจ้ะ
เหมืองพลอยครับ
หมูพลอย
เหมืองพลอย
เหมืองพลอย
ครับ
เจ้าเหมืองพลอยจ้ะพี่น้อง เป็นพันธุกรรมลาวเป็นจั่งใดจ้ะ
พันธุกรรมลาวก็คืออันแม่ลาวนะเป็นพี่สาวของเจ้าทองปานหรือเจ้าก้องสยาม
จ้ะ
พี่สาวแท้ๆ เกิดจากแม่เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละพ่อ
จ้ะ
พ่อเพิ่นของพ่อของเหมืองพลอยเนี่ยคือเป็นป๋ากล้วยครับ
พ่อก็คือป๋ากล้วย
แม่นครับ
ตอนนี้ลาวอายุเท่าใดแล้วจ้ะ
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ปีนิดๆ ปี 3 เดือนนะครับ
ปี 3 เดือน สูงประมาณเท่าใดแล้วจ้ะ
น่าจะประมาณ 140 ละมั้งครับ อันนี้บ่ได้วัดจักเทื่อ ก็ประมาณนี้แหละครับ
มื้อนี้เสี่ยธนาจะเปิดให้พี่น้องเท่าใดจ้ะ
ตัวนี้ในราคาหลักหมื่นครับ
หลักหมื่น
ทั้งสองตัวนี่แหละในราคาหลักหมื่นนะครับ
เปิดให้พี่น้องฟังเลยได้บ่จ้ะว่าราคาเท่าใดจ้ะ
ได้ครับ
เปิดให้เท่าใดจ้ะ
ตัวนี้เปิดให้ 85,000 ครับ
85,000 จ้ะพี่น้อง คือพันธุกรรมชัดเจนในตัวเลย คือว่าเป็นลูกป๋ากล้วยจ้ะพี่น้อง อายุแค่ประมาณ 1 ปี 3 เดือน
แม่นครับ
เกิดจากการผสมจริงพร้อม ราคา 85,000 แม่ลาวก็เป็นพี่สาวของเจ้าก้องสยาม ราคา 5 ล้าน 9 พี่น้อง อันนี้คือของแท้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งตัวจริงรับรองบ่ผิดหวัง ควายตัวนี้ขาดแค่น้ำเลี้ยงซื่อ
ๆ ควายบ่มีตำหนิอีหยังครับ เพียงแต่ว่าพ่อพันธุ์เฮาหลาย เฮาย้านมันผสมกันเอง เฮาเป็นนักบรีดอยู่แล้วจังซี้นะครับ จ้ะ เฮาเลยแบ่งให้พี่น้องซื่อ
อันนี้แบ่งให้พี่น้อง ช่วงนี้ราคามันก็ลงเนาะจ้ะ แม่นๆ ผู้ใดที่หาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงสายเลือดชัดเจน คลิปนี้พลาดบ่ได้จ้ะพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดก็จ้ะ
092
092
850
850
3021 ครับ
3021 จ้ะ โอ้ ดีจ้ะพี่น้อง นุ้ยการันตีให้เลยตัวนี้ว่าตัวแท้ดี ดีคักจ้ะ ขาดแค่น้ำเลี้ยงเท่านั้น ผู้ใดเอาไปปั้นนี่ เฮาก็ฮู้เกียรติศักดิ์ป๋ากล้วยอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็มาจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปเลยจ้ะ ตัวนี้ชื่อว่าจั่งใดจ้ะ
ตัวนี้เจ้าเหมืองเพชรครับ
เจ้าเหมืองเพชรจ้ะ เหมืองเพชรนี่ก็เป็นลูกป๋ากล้วยคือกันเนี่ยเนาะจ้ะ
ป๋ากล้วยกับแม่ไม้ครับ ซึ่งแม่ไม้เนี่ยเป็นแม่ของไหมฟ้า ก็คือ ไหมฟ้า ชื่อเดิมมันชื่อใบก้อน ก็คือเป็นลูกป๋ากล้วย ตัวนี้ก็คือเป็นลูกป๋ากล้วยคือกัน มีศักดิ์เป็นน้องสาวของ เอ้ย น้องชายของไหมฟ้าครับ เกิดจากแม่เดียวพ่อเดียว
น้องชายของไหมฟ้า อายุเด้อจ้ะ
อายุก็คือปี 3 เดือนครับ
ประมาณปี 3 เดือน สูงกันไล่ๆ กันเนาะจ้ะ
สูงกันไล่ๆ กันครับ
เหมืองเพชรกับเหมืองพลอย
แม่นครับ จนได้ชื่อว่าเหมืองเพชรกับเหมืองพลอย
เหมืองเพชรกับเหมืองพลอย ตัวนี้เสี่ยจะเปิดไว้เท่าใดจ้ะ
ตัวนี้เปิดไว้ 80,000 ครับ
ตัวนี้ 80,000 โอ้ พี่น้อง ผู้ใดสนใจกะมาต่อรองพูดคุยกันเด้อจ้ะ อันนี้คือควายบ่มีตำหนิเด้อจ้ะพี่น้อง สาเหตุที่ปล่อยก็คือว่าควายเฮามีควายผู้หลายโตก็แบ่งกันไปพี่น้อง เพื่อ
นี่เฮาเป็นนักบีดอยู่แล้วนะครับ
จ้ะ
เฮาผลิตได้เลยจริง
ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมของแท้ไปคุ้มฝูง ราคานี่หาบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง กว่าควายตัวหนึ่งจะบีดขึ้นมาก็ใช้เวลาหลายปี
แม่นครับ
อันนี้คือได้ของแท้ในราคาที่เป็นราคาสูงกว่าเนื้อนิดเดียว <laughs> ถ้าแม่นเลี้ยงอีกจักหน่อย ขายเนื้อก็ได้คืนแล้ว
แม่นครับ
อันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องเด้อจ้ะ ผู้ใดที่กำลังหา
โทรมาเลย
โทรมาหรือว่ามาเบิ่งตัวจริง ขี่มาเบิ่งตัวจริงเลยจ้ะ อยู่หนองบัวลำภู เจ้าเหมืองเพชรกับเหมืองพลอย สำหรับ
ก็คือเฮาย่านมันลอยทับแม่เจ้าของ ความหมายนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
มาดี